ตอนที่ 5 สายสัมพันธ์แห่งสันติ หลังจากที่พญาครุฑและพญานาคาธิบดีตัดสินใจให้โอกาสรักของนาคินและรัฐ เหล่าทหารครุฑที่ล้อมอยู่ก็ถอยกลับ แต่บรรยากาศในที่นั้นยังคงตึงเครียด พญาครุฑมองทั้งสองด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความกังวล ก่อนตรัสขึ้นด้วยเสียงทรงอำนาจ หากเจ้าทั้งสองต้องการพิสูจน์ว่าความรักของเจ้าสามารถเชื่อมโยงสองเผ่าพันธุ์ได้ เจ้าต้องทำให้ทั้งสองอาณาจักรเชื่อมั่นเสียก่อน หาไม่แล้วเจ้าก็จะเป็นเพียงผู้สร้างหายนะแก่ทั้งสองเผ่าพันธุ์ รัฐและนาคินสบตากันอย่างมั่นคง แม้จะรู้ว่าสิ่งที่พวกเขาต้องเผชิญหน้านั้นไม่ง่าย แต่ความรักและความหวังในใจของพวกเขาก็เข้มแข็งเกินกว่าจะยอมแพ้ ขีดขีดขีด เมื่อทั้งสองเดินทางกลับมายังนาคนคร ภายใต้การปกป้องของพญานาคาธิบดี นาคินตัดสินใจจัดประชุมกับเหล่าผู้นำนาคทั้งหลาย เพื่อชี้แจงถึงความรักของเขาและรัฐ ซึ่งเป็นธิดาของศัตรูเก่าแม้จะมีกระแสต่อต้านจากบางฝ่าย แต่ด้วยความกล้าหาญและการพูดที่เต็มไปด้วยเหตุผลของนาคิน ผู้นำบางคนเริ่มเปิดใจและเห็นว่าการสร้างความสัมพันธ์กับครุฑธานีอาจเป็นทางเลือกที่นำไปสู่ความสงบสุขในอนาคต ขณะเดียวกันรัฐก็กลับไปยังครุฑธานีและเผชิญหน้ากับเหล่าขุนนางครุฑที่มองว่านางกำลังทรยศต่อเผ่าพันธุ์ แต่รัฐไม่ยอมแพ้นางอธิบายถึงความฝันของนางที่อยากเห็นโลกที่ครุฑและนาคอยู่ร่วมกันอย่างสงบ แม้จะมีเสียงคัดค้านแต่ก็เริ่มมีบางเสียงที่เห็นด้วยว่านางอาจนำการเปลี่ยนแปลงที่ดีมาให้ครุฑธานี ขีดขีดขีด ในค่ำคืนหนึ่งขณะที่นาคินและรัฐพบกันที่ริมแม่น้ำมหานที ทั้งสองพูดถึงแผนการที่จะเชื่อมโยงทั้งสองอาณาจักรเข้าด้วยกัน พวกเขาตัดสินใจจัดพิธีสำคัญเพื่อประกาศความรักของพวกเขาต่อทั้งสองเผ่าพันธุ์ และใช้พิธีนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งสันติ อย่างไรก็ตามวิหกนาคินผู้ที่ยังคงไม่ยอมรับความสัมพันธ์นี้ ได้แอบวางแผนที่จะทำลายพิธีเขาเชื่อว่าการรวมตัวของครุฑและนาคจะนำพาแต่ความวิบัติ ขีดขีดขีด เมื่อวันพิธีมาถึงรัฐและนาคินปรากฏตัวพร้อมกันที่ทุ่งอันกว้างใหญ่ ริมแม่น้ำที่เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างสองอาณาจักร พญาครุฑและพญานาคาธิบดีเข้าร่วมพิธีในฐานะพยาน พร้อมด้วยประชาชนจากทั้งสองเผ่าพันธุ์ ขณะที่พิธีกำลังเริ่มขึ้นวิหกนาคินปรากฏตัวพร้อมกองกำลังครุฑกลุ่มหนึ่ง เขาประกาศเสียงดัง เราจะไม่ยอมให้การทรยศนี้เกิดขึ้น ความรักของเจ้าไม่คู่ควรกับสายเลือดครุฑ คำประกาศของเขาทำให้สถานการณ์ตึงเครียดอีกครั้ง แต่นาคินก้าวออกมาพร้อมกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น หากท่านคิดว่าความรักของเราจะนำมาซึ่งหายนะ ข้ายินดีเผชิญหน้ากับท่านเพื่อพิสูจน์ รัฐพยายามห้ามปรามแต่นาคินรู้ดีว่าการเผชิญหน้าครั้งนี้จะเป็นบทพิสูจน์ครั้งสุดท้าย ว่าความรักของพวกเขาสามารถเอาชนะความเกลียดชังที่สะสมมายาวนานได้หรือไม่ โปรดติดตามตอนต่อไป ตอนที่ 6 ศึกแห่งหัวใจ กลางทุ่งกว้างที่ริมแม่น้ำมหานที สายลมพัดแรงประหนึ่งสะท้อนถึงความตึงเครียดที่ปกคลุมสถานการณ์ นาคินยืนเผชิญหน้ากับวิหกนาคิน ผู้ที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้นและไม่อาจยอมรับความรักระหว่างพญานาคและพญาครุฑได้ หากเจ้าต้องการพิสูจน์ความรักของเจ้า จงเผชิญหน้ากับข้า วิหกนาคินประกาศลั่นพร้อมกางปีกขนาดมหึมาที่เต็มไปด้วยพลังอำนาจแห่งครุฑ นาคินแม้ไม่อยากใช้ความรุนแรง แต่เขารู้ว่านี่คือทางเดียวที่จะทำให้วิหกนาคินและครุฑทั้งหลายยอมรับความตั้งใจของเขา เขากล่าวด้วยน้ำเสียงมั่นคง ข้าไม่ได้สู้เพื่อชัยชนะ ข้าสู้เพื่อแสดงให้เห็นว่าความรักของเรามีค่ามากพอที่จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง ขีดขีดขีด การต่อสู้เริ่มต้นขึ้นวิหกนาคินบินขึ้นสู่ท้องฟ้าด้วยความเร็วปานสายฟ้า ขณะที่นาคินใช้พลังแห่งนาคาธิบดีเรียกสายน้ำขึ้นมาป้องกันตัวเอง การต่อสู้ระหว่างอำนาจแห่งฟ้าและพลังแห่งสายน้ำเป็นไปอย่างดุเดือด ทั้งสองต่างแสดงพลังของตนเองอย่างเต็มที่ รัฐยืนมองด้วยความเจ็บปวดนางไม่ต้องการให้คนที่นางรักต้องต่อสู้เพราะตัวเอง แต่ก็รู้ว่านางไม่อาจหยุดยั้งได้ ในช่วงเวลาสำคัญนาคินถูกโจมตีด้วยกรงเล็บอันแหลมคมของวิหกนาคินจนล้มลง แม้จะบาดเจ็บแต่เขาก็ยังลุกขึ้นยืนด้วยความพยายาม ท่านอาจทำร้ายข้าได้แต่นั่นจะไม่เปลี่ยนหัวใจของข้า ขีดขีดขีด ขณะที่การต่อสู้ดำเนินต่อไปพญาครุฑและพญานาคาธิบดีเฝ้ามองอยู่ด้วยความเคร่งเครียด ในที่สุดพญานาคาธิบดีเอ่ยขึ้น ความเกลียดชังนี้ไม่มีวันจบหากเรายังปล่อยให้ลูกหลานของเราต้องแบกรับมัน พญาครุฑพยักหน้าก่อนทั้งสองจะตัดสินใจแทรกกลางสนามรบ ทั้งคู่ปลดปล่อยพลังของตนเองเพื่อยุติการต่อสู้ พอได้แล้ว พญาครุฑกล่าวด้วยเสียงก้องกังวาน หากพวกเจ้าต้องการเปลี่ยนแปลงเราจะให้โอกาสแต่การต่อสู้เช่นนี้ไม่ใช่คำตอบ ขีดขีดขีด เมื่อพญาครุฑและพญานาคาธิบดีเข้ามาไกล่เกลี่ย การต่อสู้ก็ยุติลงนาคินและวิหกนาคินยืนประจันหน้ากัน วิหกนาคินยังคงโกรธแค้นแต่เมื่อเขามองเห็นรัฐที่หลั่งน้ำตาด้วยความเจ็บปวด หัวใจของเขาก็เริ่มอ่อนลง เจ้าจะยอมรับได้จริงหรือ วิหกนาคินถามรัฐด้วยเสียงสั่นเครือ ความรักนี้อาจนำพาเผ่าพันธุ์ทั้งสองสู่หายนะ รัฐตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ข้ารู้ว่ามันไม่ง่ายแต่ข้าเชื่อว่าความรักของเราสามารถเป็นจุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลง หากเราไม่ลองจะไม่มีใครรู้ว่ามันจะเป็นไปได้หรือไม่ ขีดขีดขีด หลังจากเหตุการณ์นี้พญาครุฑและพญานาคาธิบดีตัดสินใจร่วมมือกันเพื่อสร้างสะพานแห่งสันติภาพระหว่างสองเผ่าพันธุ์ พิธีที่เคยถูกขัดขวางจึงถูกจัดขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ท่ามกลางเสียงสนับสนุนของผู้คนที่เริ่มมองเห็นแสงแห่งความหวัง ในค่ำคืนนั้นนาคินและรัฐประกาศคำมั่นสัญญาต่อหน้าทั้งสองอาณาจักรว่า เราจะใช้ความรักของเราเป็นสะพานเชื่อมโยงสองเผ่าพันธุ์ เพื่อสร้างอนาคตที่สงบสุขและไร้ความเกลียดชัง แสงจันทร์สาดส่องลงมาบนทั้งสองขณะที่เสียงโห่ร้องแห่งความยินดีดังกึกก้อง ความรักที่เคยถูกท้าทายกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง จบบริบูรณ์